และคนนี้ก็คือนักเรียนคนหนึ่งในอัซฮัรนะฮะ คือยูซุฟไกด์ของเรา อันนี้ก็คือคุณวลิต ย้อนแสง มัสยิดนี้มีฉายานะมีฉายาหนึ่งว่ามัสยิดโดมคู่ เสาบังโดมคู่
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
นี่แหละครับ มาเลมาเล น่ามีคนเชียร์ไทย จากการมาอยู่ cairo ณบ้านอาจารย์ยูซุฟบางเพ็ญกึงนะครับ อยู่กิสมูฮาดาเอ็ก คอนโดหรูนะครับท่ามกลางความเจริญของ cairo ครับ ข้าวอร่อยมากเลยทุกวันเลยครับวันนี้ตั้งแต่เรามาแต่วันที่1ถึงวันนี้เลยไม่อยากจะกลับเลย ตั๋วจะขึ้นวันที่2ไม่ได้ เป็นอีกอาหารหนึ่งอาหารไทยที่ถูกปาก
ไหนคนนี่พ่อครัวไปพ่อครัวพ่อครัวพ่อครัวไหนพ่อครัวไหน
ในอาโทพ่อครัวคนนี้
ยกมือหน่อย
ครับพ่อครัวครับจากจังหวัดไหนฮะจังหวัดเท่าไหน โอเคใครสนใจติดต่อได้นะครับ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ชายแดนแล้วชายแดนกรุงเทพ
ใครสนใจติดต่อได้นะครับมางาน
หลาน
จะถึงจดมานี่ไง
เราของมาเหลือเกียรติให้
ถึงจดมาหลานจดมายังไม่
คุณอะไรครับ
คุณตีครับ
ชื่อมูฮัมหมัดครับ
หรือว่าตีหยอง
เอกมัยนวลน้อย
เอกมัยน้อยนี่มันพาเราซื้อของวันนี้
หรือ ว่าคุณตีนี่เพื่อนเก่า 10 ปีจอชื่อยีฉันให้ยีฉัน
อ๋อ
ป้ารู้จักครับป้ารู้จัก
ฉันน้อยจัง
มาวันนี้ได้รับเกียรติเป็น แขกรับเชิญ อันนี้ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูป
ไปยืนดิไป
มาเอามาถ่ายก่อน
มา
จะปากันถ่ายมาสู้มา ไป สุดท้ายจากการมาทัวร์ประเทศ egypt ณกรุง cairo จากการอำลาในวันสุดท้ายของวันนี้ นี่คือวิถีชีวิตของเมือง cairo เวลายามเย็น
ทิศบอกด้วยนี่แม่น้ำไนล์
นี่คือแม่น้ำไนล์อยู่ใจกลาง
ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือล่องแม่น้ำไนล์
ล่องเรือล่องแม่น้ำไนล์ฟลูกะ
เขาบ้ากล้องมากเลยไอ้บ้าเนี่ย
นี่คือเจ้าของเรือว่า
มันบ้ากล้อง
มันบ้ากล้องถ้าเห็นกล้องแล้วบ้ากล้อง
นี่เขาเรียกว่าไอ้หลับบ้ากล้อง
ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมือง cairo ส่งท้าย
ส่งท้ายพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ต้องกลับแล้วเป็นคืนเย็นสุดท้าย
หลังจากเมื่อวานไปแผ่นเนียแล้วลืม
ลืมกล้องถ่ายเลยต้องมาถ่ายวันนี้
เอากล้องไปแต่ลืมเอาแบตไป
เราจะนั่งเรือลำที่เห็นในรูปนี้นะฮะเรียกฟาลูกะ
هنقونا بدل.
ตอนนี้เรือใกล้จะชนแล้วนะครับเราได้ออกจากท่า ของฝั่ง cairo จะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง มาชมทัศนียภาพยามค่ำคืนก่อนจาก ค่ำคืนสุดท้าย โอเค เดี๋ยวเรานั่งนี่นะฮะ
นี่เป็นนอกบรรยากาศ cairo ตอนเวลา 2 ทุ่มนะครับมักริบ เป็นบรรยากาศนอกชายฝั่ง ขณะนี้ผมอยู่ในแม่น้ำไนล์ล่องเรือใบอยู่
เดี๋ยวคนขับ
ดูคนขับหน่อยคนขับหน่อย แต่มันมืดหน่อยนะครับมันมืดหน่อย
คนนี้คือคนขับเรือของเรานะครับ
มืดหน่อย
เราไปนั่ง
โอ้โห
โอ้
นี่เป็นไกด์ของเรานะครับสองคนนี้คุณยูซุฟกับคุณ
คนฮิซาม
ฮิชามโหชื่อเรียกยากหน่อยผมจำไม่ได้ที
นี่ก็จะเรียกได้
คิดจะมีจะต่อยอาหรับแล้วนะครับเนี่ยคุณฮิชามเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ให้งานต่อย
ไอหลับมันยังเจออย่างนี้แหละ
เปิดแม่งแก่
إيه؟ ازهر؟
เนี่ย
عشان تطبق الشريعة صح. اللي عنده دين بيبقى عنده تقوى، لما يموت التقوى في قلبه قوية. امال إيه؟
ถ้ากลางวันไม่ไง เสร็จ
أبدع حاجة الأزهر، وانضف مدارس.
เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพแสงสีเยอะ จะลงคืนนี้
ده في أغنيتين بس
จะลงคอมเลยคืนนี้
بعدين finish نمشي.
อ่า
كويس عمرو.
เอา ก็เดี๋ยวจะเอาสายของลิต่อเข้าคอมได้เลย
فلوس كتير قوي.
พอดีให้เห็นเรือพอดี หนึ่งสอง เอาเพลงเข้าบรรยากาศ
อ๋อ มีระบำหน้าท้องด้วยเหรอ
บนเรือที่เต้นบนเรือ อาหารเลี้ยงอะไรครบ ไม่รู้เรือลำไหนไม่เคยขึ้นกัน
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Cairo Tower นะครับ
มันเคยขึ้นมาทีโอ้โหตอนเสียวยิ่งหายตอนลิฟต์มันน่ะโคตรสูงเลย
يا محمود، يا ريس، ازيك يا محمود؟ يا محمود عامل إيه؟
อ๋อมีงานเลี้ยงมาเต้นอะไรกันด้วยนะ
นักร้องมีนักร้อง
โอ้เพลงจบ